ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้โหแต่เต้น มาได้ได้ไฟไฟได้มันลงมาได้ลงมา ใครตายปะ ใครตายปะ ตายคนหนึ่งตายตัวห้าตาย
เงา มีเงา มีเงา
กลับบ้านกลับ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเดี๋ยวมีด่านด่านสุดท้ายแล้ว
มีอีกเหรอ
ด่าน The best of all มากขอนี่อีกด่านหนึ่ง
โอ้โหบอกว่าคงไม่ต้องเสียสละใครอีกนะ <laughs> เข้าตู้เลยดีกว่า
ให้ท้ายเราไปไหนต่อที่สุดท้าย
เราน่าจะไป
บ้านโซระ
โรงพยาบาลหรือเปล่า
ไปออนเซ็นใช่ไหมครับไปแช่บ่อออนเซ็นกันเถอะ
บ้านโซระ
ใช่
บ้านโซระครับ
ถูกต้องแล้ว
ไปโรงพยาบาลกันแน่ๆเลย
ไปโรงพยาบาลไม่ธรรมดาได้โรงพยาบาลบ้าด้วยครับผม
โอ้โห
Welcome to Asylum
มันก็โรงพยาบาลบ้าเท่ากับบ้านโซระไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ฉันจะจับแกเนี่ยแหละไปขังลืมในนั้นเลย
โซลาร์ไม่ต้องห่วงมันแค่สองชั้นเองไม่
แล้ว
โซระนี่เป็นผู้ป่วยแบบเสียสติมานานแล้วอ่ะที่ผมจำได้
ไม่ไม่ใหญ่มาก <laughs>
เสียสติตั้งแต่พาคนเข้าเกมแล้ว
นี่คือโรงพยาบาลบ้า ใหญ่
โอ้แค่เห็นสภาพโรงพยาบาลจะบ้าแล้วโอ้สองชั้นอีกต่างหาก
<laughs> โอเค มาดูกล้องหน่อยนะครับผมว่าเจอ Ghost Orb หรือไม่
นี่เครื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคุณนิวอันนี้เครื่องใหม่เหรอ
โอ้เข้าได้ยัง
Motion Sensor มีเครื่องตรวจจับเขาเรียกเป็นเครื่องดูความเคลื่อนไหวเอาไว้ตั้งตามทางเดินได้แต่จะเห็น ถ้าเกิดมันสัญญาณมันขึ้นในในรถอะ ไม่เคยลองนะของจริง
เออ
หยิบไปได้ก็ได้ถ้าอยากลองดูโอ้ยพรว่าจะเจอไอ้ลูกแก้วดีกว่าวิญญาณ เพราะถ้าไม่เจอก็หายาวๆรอบพวกเรานี่ดีมากเลยไม่เจอเลย
โอ้โหดูโตะดูโตะแล้วดูทำ
ทำไมโซล่าทำไม
เรา
ฉัน
ท่านแบงค์นี่คือเจอสองทีเลยนะโชคดีมากรอบนี้คือ
ฉันเห็นนะ
ไม่เจอ
โอ้คุณนิวมาอยู่กับมาอยู่กับแก๊งเกลืออย่าคิดว่าจะเจอ
ครับ แล้วใครเอาไปฉายผมไปฮัลโหล
นี่ไงคุณนิวอยู่เนี่ยมันกลิ้งตกอยู่เนี่ย
ไปฉาย
โอ้โห ซ่อนแอบมาก <laughs> ยังเก็บได้อยู่ มียาแก้ไซตี้อยู่อันหนึ่งโอเคผมซื้อมาไว้
มียาด้วย
เขาหน้าไม่มีทางหาเจอแน่
อันนี้คือเข้าปั๊บถึงเลยนะคือเราลงไปแล้วจอดร่างโรงพยาบาลนะผม รักษาได้เลย
ว่าแต่ไม่มีใคร
เดี๋ยวครับ
ไม่มี
ใจเย็นเย็น
อะไรเดี๋ยวนะลงปุ๊บเข้าเลย
ใช่ <laughs> ก็บอกแล้วว่าลงปุ๊บถึงที่ที่หมายเลย
อันนี้คือวิ่ง
ถึงที่ครับถึงที่
อารมณ์เหมือนขับรถพุ่งเข้าโรงพยาบาลรถด่วน
อันนี้ถ้าจะวิ่งหนีคือวิ่งขึ้นรถอย่างเดียวแล้ว
ใช่ถึงที่หมายเลยแก มาเราค่อยๆหากันดีกว่า
พี่ไปทางไหนกัน
และนี่คือและนี่คือแบบถ้าไม่มีสัญญาณไอเย็นนี่ลำบากนะเนี่ยเพราะว่าผมหยิบกล้องมาเนี่ยไม่ได้หยิบไอ้เครื่องนั้นมาเลยเพราะหยิบขาตั้งโต๊ะไปเลยเนี่ย
มีมีไอ้เครื่องตรวจขาวๆเอามาไหม
หืม
ไม่
เอาหยิบมาสักคนหนึ่งดิโซล่าต้องหยิบ
ไปไม่ค่ะ
ไปหยิบ
ไอ้นั่นมาก็ได้เขาตั้งกล้องกันทีหลังก่อนหยิบตัวนั้นมา
ขาตั้งกล้องเนี่ยมาใหม่
มา
ยังไม่ใช่เวลาตั้งกล้องโอ้กล้อง
เอ๊ะพี่นิวอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องห่วงผมเดินไปเรื่อย
พี่นิวตายแล้วพี่นิวตายแล้วพี่นิว
มา
แข็งแกร่ง
มาหนึ่งชิ้น
อันห้านาทีแรกมันไม่เจออะไรใช่ไหมพี่นิว
สองชิ้น
ๆใช่
ชิวๆ
มา
อืม
เอามาให้หมดเลยมีกระ
มีเวลาอยู่ตรงคอมพิวเตอร์อะเหนือคอมพิวเตอร์จะมีเวลาบอกว่าเหลือกี่นาที
ถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายเอง
กระปุกยาด้วย
ถ่ายรูปผมจะถ่ายเองผมคือตากล้องมือดี
ไม่มีใครตายในห้องน้ำใช่ไหม
อู้ห้องนี้คนน่ากลัว
มีคุณครูตายในห้องน้ำอยู่เคยตายในห้องน้ำ
อยู่ไหนเดี๋ยวนะอยู่ไหนกันเนี่ยแต่ละคนอยู่ไหนกันเนี่ยไม่ได้เดินมาทางเดิมเหรอ
น้อง น้องอยู่ไหน
โอ้โห ไปนู่นกันหมดเลยขอบคุณมากทิ้งกันหมดเลย
นี่ไงอยู่กับพี่โตะ
โอ้เปิดทีวีได้ไหม <laughs> เปิดทีวีได้ไหม
อืม
เยี่ยมจริงๆเลยเพื่อนเราอืมสโกเป้เปิดประตู
<laughs> อากูปี้ซน
ตู้ขายน้ำล้ม
อืมกดน้ำไม่ได้แล้วเหรอเนี่ยมันล้มอยู่ใครก็ได้
โห
มันล้ม
ล้วงมือล้วงมือล้วงมือไปหยิบ
เฮ้ยไฟดับเหรอ มันไฟดับอ่ะต้องหาขึ้นเป็นไฟอยู่ไหนวะ
อยู่ชั้นสองเลยผมเห็นผมจำได้ตอนเปิดแผนที่
ชั้นสองไม่มี
เนี่ยเนี่ย
อืมโซล่าชั้นสองไม่มีหรอกมันเป็นชั้นชั้นใต้ดินโซล่า
นั่นน่ะ หน้าใต้ดินเหรอโอ้
ซ้าย
โอ้น่ากลัวกว่าเดิมอีกชั้นสองกับชั้นใต้ดินตรงนั้นเนี่ยนะ
ซ้ายขวาโอเค
โอ้โหคือแบบเลือกชั้นสองเนี่ยดีกว่า
มันเป็นความจริงโซล่าเราเราเจอมาแล้วเราเลยบอกให้รู้ก่อน
เนี่ยพี่นิวหลอกมาฆ่าพี่นิวจูพี่นิวเป็น
วันนี้
ท่อมาท่อ
โหวตเลยโหวตเลย
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าจะทางข้างบนลงล่าง
พี่นิววิทมุดท่ออ่ะผมเห็น
อืม ผมต้องมุดท่อแล้วมุดท่อหนีไม่อยู่หรอก น่าจะห้องข้างน่าจะห้องใหญ่เนี่ยห้องซ้ายเนี่ยโอเคมันห้องใหญ่ใหญ่มาก
ห้องซ้ายไหนวะ
คุณนิวไปไหนแล้วเนี่ยโอ้อยู่นู่น
ตรงมาดิตรงมาดิเนี่ยห้องนี้ห้องนี้ จำแผนที่พอได้อยู่ แต่ไหนว่าตรงไหนแถวเนี้ย
มันต้องมี
ระหว่างนี้โซล่าก็ตรวจผีไปด้วยดิ
มันต้องมีไฟสีแดงด้วยสิถ้าหากว่า
นี่ไงผมเจอละอันนี้ป่ะไฟสีแดง
อืมนี่ไงใช่แล้ว
โอเค
ทำไงอะกด
กด
เอก
ละกดละ
กดให้มันเขียว
เลย
กดละกดละ
อะถ้าเขียวแปลว่าได้
ผมกดละผมกดละ
โอเคโอเคโอเค
ก็หาซื้อไฟ นี่คือกว่าจะเจอห้องที่มีผีเนี่ยมันควรจะออกมาจากที่อยู่กันมันแล้วก็มาหักคอเราเลี้ยงคนแล้วล่ะ
เป็นไปได้
อืม
หนูว่าเขาน่าจะมาเข้าข้างหลังพี่โซล่าคนแรก
อย่าเลย
ไม่
<laughs>
ไม่
<chuckles>
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไฟดับบ่อยจัง
จะหลบหน้าบันนี่
อาจต้องมีคนประจำแต่ละห้องไม่ก็ต้องปิดไฟทุกครั้งที่ออกจากห้อง
ไฟกระจอกเกิน
ฝากไป มีคนนึงไปอยู่ตรงไฟได้ไหม <laughs> รอปิดประตูเดียวเลย
โอ้โห
ดับแล้วก็เปิด
ไอ้ไฟแดงๆไกลๆคืออะไร
กล้องกล้องกล้อง
ไฟไฟของกล้องของคุณนิว
กล้องวิดีโอไม่ได้กล้องผมกล้องวิดีโออะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ที่เราเปิดที่เปิดแล้วเห็นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวแวะพักตรงเตียงนี้กันก่อนดีไหมพี่ไอโตะให้พี่นอน
น้องนอนเลยครับน้องนอนเลยเดี๋ยวพี่ไปหาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นอนแล้วเดี๋ยวหนูปลุก เดี๋ยวหนูปลุก เดี๋ยวหนูกลับมาปลุก
น้องนอนเดี๋ยวพี่ไปหาเองน้องน้องไม่ต้องห่วง
คิดว่ากลับมาทีนึงน่าจะเป็นศพไปแล้ว
<chuckles>
น่าจะไม่ตื่นอีกเลย นี่ห้องอะไร
อุ๊ย ตกใจเงา ตกใจ
เดินมาขนาดนี้ยังไม่มีสัญญาณ เฮ้ยเมื่อกี้
แต่ชั้นบนยังไม่ได้ค้นเลยนะขนาดปีที่ว่า
คุณมาผิดทาง
เมื่อกี้นี่เหมือนเหมือนคิดเองหรือว่าได้ยินเสียงหัวใจดังขึ้น
เรากลัวค่ะ
คิดเองโซลาคิดเอง
ธรรมดาเกรเดอร์นะ
หนูหนูจะหัวใจวายตายเพราะพี่เนี่ย
พอแล้ว
<laughs> พี่รอหนูด้วยหนูกลัว
อืม
ขาหนูสั่นหนูตามไม่ทัน
<laughs> ขาสั้นหรือขาสั่นนะ
อ๋อ
ขาสั้นค่ะ
ขาสั้นนะขาสั้น
<giggles>
game ง่ายใช่ไหมโซล่า
ง่ายจริง
โอ้ยใครประตูใส่หน้า
จริงเลยใครปิดประตู
โตะ
เปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้จะได้รู้ว่ามันเข้าแล้ว
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าใครปิด
นี่เข้าแล้วเหรออันนี้เข้าแล้ว
เสียงอะไรวะ
หือ
เอ๊ะ
อืม นี่เดี๋ยวห้องนี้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 
ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้
ห้องไหนห้องไหน
ตรงนี้เลยลบกี่ลบสิบองศาชั่วคราวแบบปึ๊บ
โอ้ห้องนอนโซล่ามาเอ้
ปึ๊บเลย
ย
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
กี่แป๊บนึงอะตรงไหนวะ เฮ้ยมันแป๊บเดียวเองนะ
ข้างๆบอกเลย
แต่ไอ้เครื่องที่มันถืออยู่มันไม่มีสัญญาณนะ
เอ๋ เออไม่แน่ไม่แน่มันมันอาจจะเป็นไปได้
ยังไงยังไงก็เจอห้องแล้วเปิดไฟก่อนไหม
ประเด็นคือไฟมันดับอยู่ยาวๆไง
อ้า
อีกแล้วเหรอ
ดับนานแล้วด้วยเราไม่ไปเปิด
ใช่ ใครจะอยู่แบ่งไหมหรือว่าไง เดี๋ยวเปิดให้เปิดให้
อ่าผมจะ <laughs> รู้สึกเปิดไฟปลอดภัยเปล่าอ่ะเออ
<laughs>
ไม่เป็นไรทุกคนเราจะรออยู่ที่นี่ในตู้เสื้อผ้า
ได้
เปิดเปิดตู้เสื้อผ้าหน่อย ตู้ไหนเปิดได้บ้าง
เราอยู่กับโซล่าก็ได้อยู่อยู่อยู่ด้วยกันหมดเลยไปไป
เหมือนได้
ถ้ามา
อืม
ถ้ามาผมจะถ่าย
เอ
แต่ถ้ามาผมจะตายก็ถ่ายไม่ได้
กลับทางไหนวะเนี่ย
พี่เรามาอยู่มุมห้องกระจุกกันดีกว่าแบบว่ามัน
แล้วถ้ามันโผล่มาแล้วหนียังไงอะ
อุ่น
แต่ว่าถ้ามัน
<chuckles> เราจะตายกันหมดค่ะ
ถ้ามันอยู่ห้องนี้จริงอีกเครื่องนี้มันต้องส่งสัญญาณทิ้งไว้เลยแล้วกัน
ชัวร์ชัวร์
อยาก confirm ห้องก่อนนะต้องมีคนอยู่ในห้องคนหนึ่งอะนะ
พี่ พี่พี่ดมก่อน
อื
เอ๊ะทางกลับทางไหนวะ
อ่าโฟเบียสมชื่อเลย
<laughs> ใจเย็น
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไงผมจำทางทางไปไม่ค่อยได้ด้วยเอานี่กล้องโอเค
ๆเออ อึดอัดหนักมาก
ใช่ไหมพี่มันแบบมันเริ่มมันเริ่มเรื่อยๆพอแบบอยู่ที่ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรที่มันกว้างๆแล้วมันมืดนานๆเดินไกล
อืม
ไอ้แต่ถ้าเป็น
คือ
ๆ
ถ้าเป็นเรื่องเรื่องจริงอย่างนี้ผมน่าจะกลัวแต่ตอนเนี้ยผมเฉย
นาย
โอเค
นะ
โอเคห้องที่ห้องที่อยู่กันคือห้องนั้นใช่ไหมห้องที่ห้องเดิมนะ
เอ้ย ใช่
ใช่ค่ะ
ๆเย็บ
โอเคโอเค
เลย
ไอ้ไอ้โต๊ะนายไม่มีสิทธิ์
Dirty Water
พูดว่า
ผมรอถ่ายผีอยู่ถ้าเจอ
สุดโลก
โอเค ตอนนี้ชีพจรทุกคนโอ้
เฮ้ย เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะยังไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
ไว้ใช้ไว้นะทุกคนห้ามปิดไฟฉายเด็ดขาดนะ
อุปกรณ์ อุปกรณ์สัญญาณก็ยังหนึ่งอยู่นะ
ถ้าถ้าปิดไฟฉายจะเกิดอะไรขึ้นพี่นิว
สติมันจะไปเร็ว ตอนนี้ก็ไปเร็วแล้วมันทุกคนเริ่มสติต่ำกว่าเดิมแล้วมันจะโอกาสเจอผีเยอะกว่าเดิม
ให้หนูเก็บหนังสือ
ไฟยังไม่ยอมติดคุณนิวยังไม่
ผมไม่ได้เปิดมันต้อง ดูแผนที่ก่อนเมื่อกี้
มาวู้
อะไร
เมื่อกี้นี่อยู่หน้าประตูเลย
ใช่
กล้อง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 
ไปแล้ว
ไม่เจออ่ะ
มันถือขวานด้วย
มัน มันเร็วมากมันเร็วมากมันแบบแวบเดียวผมเห็น
เอาว่า confirm ว่าอยู่นั่นแหละชัวร์ดูแล
นี่นะเก็บสมุดอยู่
ตายละ
รอก่อนทุกคนเปิดไฟยาก
เฮ้ย
เอาตอนนี้มีอะไรในตัวบ้างทุกคน
หมอก ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้เปิดประตูปิดเองว้าว ว้าวมันปิดข้างหลัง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  ข้างหลังถ่ายถ่ายเลยไอ้โต๊ะถ่ายแค่นั่นแหละนั่นแหละอีกทีนึงอีกทีนั่นแหละ
เต็มหน้า
ผมมันชัดพอแล้วมันชัดเกินไปแล้วมันชัดเกินไปแล้วที่เราถ่ายอ่ะเราไปก่อนไหมเราไปก่อนไหม
<laughs> ออกจากห้องมาเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกเออ
คือถ้าจะถ่ายคือคุณถ่ายพอแล้ว
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
โอเค
ไปแล้วโอเคห้องติดไฟติดแล้วเอออยู่เออ
คือเมื่อกี้ถ่ายโคตรชัดอะสามอัพรูปรูปอะถ่ายแบบ
โอ้โห
บอกแล้วว่าห้องนั้น
พี่มันเต็มหน้าหนูเลย
เดี๋ยวนะ เครื่อง ไอ้เครื่องนี่มันไม่มีสัญญาณอะไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรบางทีไม่มีใช่ ต้องดูหลายอย่างไงอุณหภูมิได้อะไรเงี้ย
โอ้พี่หนู ยืนตรงนี้แล้วโผล่มามองหน้า
เขาไม่โกรธเขาไม่โกรธ
รู้สึกเขินเหลือเกินมันโดนคาเบดงใส่กำแพงไงก็ไม่รู้เลย
เมื่อกี้นี้เห็นน้องบันนี่นี่แบบคอบิดขึ้นข้างบนเลย
<laughs> ขยับกล้องไว้
รูปแบบ
ทำไมหนูเดินไม่ได้หนูตกใจ
โอ้โหเดี๋ยวนะรูปรูปรูปที่ถ่ายนี่ไงโอ้โหอย่าง
กลับทางไหนวะเนี่ย
รูปแบบ
ชัด
รูปแบบ
อย่างชัดไม่มีไม่มีรูปผีที่ไหนจะชัดขนาดนี้อีกแล้ว ถ่ายมาที่ชัดที่สุด
โอ้โหเป็นตัวตัวเห็นแล้ว เอ๊ะ
คือรอถ่ายตั้งนาน ต้องอย่างนี้สิ
ในตัวมีแต่คนมีอะไรบ้างนะนอกจากกล้อง
โอ้ผมมี
อ่าผมมี black ไอ้มี black light
ผมมีไฟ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 
เฮ้ย เชียร์ละเชียร์ละเชียร์ละ
ไฟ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 
เชียร์ละ
ไฟจะดับไฟจะดับไปไปแล้ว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 
ตายแล้วตัวตายแล้ว
พี่พี่พี่ทางไหนอะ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 
ไม่รู้พี่
ทางไหนอะ
ผมก็หลงข้างใต้ดินเนี่ยมันหลงมาก
หนูไม่รู้รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนไม่รู้
อ่า น้องพี่อยู่ข้างหลังน้อง
โอเคบันไดเจอบันไดแล้ว
พี่ร้องเหรอ
ฮะใครร้อง
ออกมาเลี้ยวขวา
เสียงใครพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่ พี่พี่พูดอยู่ตอนที่ไม่ได้ยินเสียงอะ
ผมหนาว
มาไม่ร้อง
<laughs> พี่โซละ
ไอโซล่าเลย
มันจิ้มตาผมบอดเลย
พี่ทางไหนอะหนูหลงอะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกทางให้ผมกำลังกลับไปที่รถตัวนึง
อย่าว่ากันเลย
กลับไปที่รถเฉย
มีแผนที่บอกตำแหน่งมันบอกดูเพื่อนได้เดี๋ยวบอกให้
อย่าว่าอย่าว่ากันเลยนะตายแล้วก็ยังหลง
<laughs> แต่ดูไปผีไม่ได้นะโทษที
เซนเราต้องใช้เซนจะเดินตรงไป
โอ้ my god
ถูกทางวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมก็ยังลงอยู่ดี
เออหนูว่าขวานะ
โอเคถูกแล้ว
หนูว่าขวา
หรือว่าขวา
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เจอใครคนหรือผี เราเป็นผีแล้วเราเห็นอะไรบ้าง
ไม่รู้ไม่เคยเป็นโหมดนี้ เอ่อถอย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 ทุกคน
อะไรน้อง
อ๋อเจอคน
ถอยถอยสองคนนี้ถอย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 
โอ
เออ
ถอยทำไม
เค
นั่นแหละกลับทางเดิมตรงไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานี่เลยเหรอ
ใช่ไหมเห็นไหมพี่ตุ่นหนูบอกแล้วทางขวา
เออ
เออ
นั่นแหละขวาตรงยาวๆแล้วก็สุดแล้วเลี้ยวซ้าย โอเคสติทุกคนกลางๆจะตายห่าแล้ว
คุณนิวผมหนาว <laughs>
เอาผ้าห่มไหม
โอ้โห โอ้โหตอนเป็นผีนี่จะมองเห็น
ซ้ายแล้วไงต่อพี่นิว
เอ่อ ตรงตรงตรงแล้วถึงก็ขวาเลย
ขวาเหรอ
ตรงตรง
นั่นไงนี่ไงเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลย
ผมจำตู้นะตู้น้ำได้ผมจำตู้น้ำได้
เออ
ขอบคุณตู้น้ำเราเล่นมุกกันไว้ขอบคุณ
เมื่อกี้ก่อนตายอะบอกเลยเห็นภาพมันกำลังเดินเดินมาหาแบบ
นี่คือกล้องที่ตั้งไว้เหรอ
ใช่
นอน
ตรงไหนวะเนี่ย
ผมนี่หลบหลังเลยหลบหลังสุดอะไอ้ใครตายไม่รู้ผมหลบหลังสุด
อ้าวสมุดอยู่ในนั้นน่ะ
หนังสือได้วางยังหนังสือ
หนูโยนไว้ในห้องนั้นนะคะ
ไม่ต้องไปอายุแล้วมั้งเมื่อกี้ ไม่ไหวหรอก
<laughs> แจ็คกี้กลายเป็นผีแล้วเนี่ย
มันต้องดีเทคดู ไอห้องที่เมื่อกี้ผีอยู่มันอยู่ใกล้ๆมากนะออกไปแล้วเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงห้องแรกอ่ะเห็นบันไดไหมบันไดบันไดอ่ะบันไดลงอ่ะ
อ่าทางฝั่งซ้ายใช่ไหม
เฉียง เออฝั่งซ้ายเฉียงซ้ายล่างไปนิดนั่นแหละห้องห้องแรกเลยอ่ะ
ถัดถัดจากห้องหน้าต่างเดียวใช่ไหม
อืมใช่นั่นแหละห้องนี้เลย ไม่ไกลไม่ไกลออกออกไปเลี้ยวขวา
อ๋อ
แล้วก็ตรงสุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงสุดแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ห้องนี่แหละ
ไอ้เครื่องที่ไว้สำหรับคุยกับผีอะผมทำตกเอาไว้เลยดิ
เฮ้ย
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหาวิธีใช้
โซลา
มันตายแล้วมันจะถือไปได้ยังไงล่ะ
ผมโยนกล้องทิ้งแล้วนะไม่ถ่ายแล้ว
<laughs>
พอแล้ว น้องวันดี้เอาเก็บกล้องมาดูก็ได้นะมีรูปผู้ชาย
ก็เดี๋ยวเอา motion sensor ไปติดไว้โอเค กล้องไม่ต้องไปแล้วโอเค
แล้วไม้กางเขนนะ
ถือไว้ถือไว้มีถ้ามีช่องก็เก็บไว้
โอ้รอบนี้น่าจะเสียสละมากกว่าหนึ่งแน่นอน
<laughs>
โซล่าคิดมากใครเขาเสียสละกัน
พร้อมไหมโอเคลองไป
เหรอ
เราเอากล้องไปใช่ไหมคะ
อืมอืม
ไปแล้วโกแล้วน้องโกแล้ว
อุ๊ย แต่กล้องนี้มันถ่ายได้อันเดียวเองแฮะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนอันก่อน
กล้องกล้องไม่ต้องถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ ถ่ายเหรอ
กล้องได้ภาพสวยขนาดนั้นจะไปถ่ายเพิ่มอีกแล้ว
อ้ออีกอันแล้ว อยากถ่าย
ใช่
แบบเผื่อพี่
ถ่ายรัวๆแล้วนะ
พี่นิวอยากเซล เซลฟีกับผี อะไรเงี้ย
โอ้ภาพผีอย่างสวยอย่าง
อืม
เอาเกลือไปไหมคะ?
ชัดอ่ะยังต้องเอาอีก
คือเดินไปถ่ายต่อหน้าที่ผมเห็นอะ
เอาเกลือไปเนาะ
เอาไอ้นี่ก็ได้ยาก็ได้เผื่อน้องอยากหนี
ไม่เป็นไรหนู
ยาคือ
หนูพร้อมตายแล้ว หนูกัดไข่ต้มแล้วกัน
ไอ้สีขวดเหลืองๆอ่ะขวดเหลืองๆอะ
อา เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
ใครใครใคร
ผีเพิ่มแล้ว
ใครใช้ไฟแช็กเป็นไหม
ผมทำไมใช้ไปใช้ใช้ทำไม
ลองหน่อยลองหน่อยลองจุดไอ้นี่นะ
พี่พยายามจะจุดไฟอยู่
ก้นใหญ่นะเราเนี่ย
มันจ่อกันแล้วเนี่ยที่จอผมเนี่ยมันจ่อกันแล้วเนี่ย
<laughs> มันมันไม่จอเลย เอาเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เอาละ
เกลียดท่าจุดไฟมากเลย
ทำอย่างกับหาสัญญาณห้าจี
ไม่เป็นไรเอาเอาตัวเอาเนี่ยไปเอาไอ้ตัว กางเขนไปมามามา
แน่ใจนะกางเขนเนี่ย
มันไม่มีอย่างอื่นที่ทำได้แล้วตัว
มันมันก็ไม่มีอะไรอะไรต้องเสียแล้วล่ะ
ที่เหลืออยู่ในศพ ศพศพของโซล่านั่นน่ะ
คือกางเขนนี่คือต้องวางไฟฉายนะ
ปะอ่าก็เผื่อไว้
เออเราไปทางไหนอะพี่นิว เราไม่ได้ไปทางซ้ายเหรอ?
โอเค ขวาขวาออกออกต้องตรงข้ามกับแผนที่ไงเพราะเรามาจากข้างบน
อ อ๋อ
ทางเข้าคือข้างมาอยู่ข้างบนไม่ไม่ใช่ข้างล่าง อ๋อนี่กล้องนี่กล้องวิดีโออันนี้อยู่นี่เหรอกล้องวิดีโอ
ใช่ก็
โซล่ามันทิ้งอ่ะโอ
บอก ก็บอ้ก
มีหน้าล่ะ
ก็บอกให้ก็บอกให้ทิ้งก็ทิ้งไง
อันนี้บันไดผ่านไปโอเค เฉียงข้างบันไดก็คือตรงนั้นอ่ะ
บอกเลยขนาดเป็นขนาดเป็นผีนี่บรรยากาศยังแบบ
ผี ช่วยตามพวกเรามาด้วยแล้วดูท่าทีด้วย
โอ้โห
ก็ช่วยได้
ถึงจะบอกอย่างถึงจะบอกอย่างนั้นก็เถอะแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นผีแล้วจะมองเห็นผีกันเองไหมเนี่ย
เอาว่าอย่างน้อยก็ถ้าเกิดเจอผีเจอแล้วก็บอก
เนี่ยอยู่ในห้องนี้
ว่าผมหลงว่ะมันตรงข้ามกับแมปใช่ไหม
อืม
แอบ คอบิดเลยเนี่ย
หนังสือไม่เขียนนะคะ
แล้วก็เนี่ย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 อุปกรณ์อุปกรณ์คุยกับผี
นะ
จำได้
ดูลายนิ้วมือให้ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์คุยกับผีดีกว่าไอ้อุปกรณ์คุยกับผีอยู่ไหน
ได้ได้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อืมไม่อยาก
ไฟฉายฉันนี่ไฟฉายฉันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยโอเคเห็นแล้วละ
ข้างหลัง
มา มา เฮ้ยพลิกมาถ่ายด้วยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
อันนั้นผมติดโมชั่น
ฮัลโหล
เป็นนึงขอเปิดไฟกันนะผมต้องติดเอาไม่ได้วะไฟดับอีก
เฮ้ย
ชื่อผีไหมมีชื่อผีไหม
เดี๋ยวนะผมกลัว
โอเค
นิวนิวจำได้ไหมว่าในกระดาษ
เนี่ยเขียวเขียว
อะไร
เขียวมันแปลว่ามันมีอะไรบางอย่างเคลื่อนอ๋อมันจะเราปะ
Hello Hello
คิดเองปะ
ไม่เห็นอะ
เมื่อกี้มันเขียวนี่ผมเดินผ่านเนี่ยอ๋อเพราะเราโอ
Hey
เค
where are you
ใช่ไหมเนี่ยผมเดินไปใกล้มันเขียวโอเคโอเค
How old are you
ถ้าผีมามันจะเขียวตอนที่ผีเข้ามา
โอเค
What do you want How old are you
เรา เรามีชื่อผีไหมเนี่ย
อ่าซ้อนไปดูในในรถเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปไปดู
Hello
ลืมดูลืมดู
แต่ว่าถ้าผมเดินผ่านอันนี้จะเขียวไหม
ลองดูแล้ว
Hello
โอเคไม่ไม่เขียว
มันมันไม่น่า detect Hello
ไม่เขียวไม่เขียว How old are you Where are you Not detect โอเค
เฮ้ยมึงโยนไฟฉายกี่รอบแล้วเนี่ยเพื่อน
<laughs>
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 ศพคอบิดเลย
กลับมาไฟฉายแล้วนะ
แล้วนะ เกลียดทำไม
ผมไม่เห็นรอยนิ้วมืออะไรเลยมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหม
เขียวใช่ ลอง
ถ้าห้องเนี้ยไม่น่าเห็น
ดูประตูอะดูประตูกันชื่ออะไรตัวตรงผีชื่ออะไร
ผมยังไปไม่ถึงเลยเนี่ย
หลงไหมเนี่ยมันไม่ไกลแล้วเนี่ย
<chuckles> ผีหลงทาง
ใช่ผม ใช่ผมหลง
<chuckles>
จะบ้าตาย
จบแล้ว
ปัญหาคือตอนเป็นผีเนี่ยมันหนักกว่าตอนเป็นคนอีกคือตอนเป็นคนน่ะมันจะแบบ
สว่างตายไป
Hello
ใช่คือตอนเป็นผีเนี่ยสภาพมันจะแบบเหมือนมีหมอกเต็มไปหมดเลยแล้วอะไรอะไรมันก็เหมือนกันหมดเลย
Hey
เปลี่ยนกรรม
นี่เราโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
สกูปีดูปีดู
ก็เดินถึงรถสักทีให้มันได้งี้สิ
สกูปีดู
โอ้สติโอ้ไอโตะไอโตะระวังนะสตินายโอ้นายกับคุณนิวเหลือต่ำกว่าสามสิบแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
มัน
ไม่ซีเรียส
มันแทบจะตัดตั้งแต่ก่อนมาแล้ว
ตาก่อนมาแล้วเถอะ
แอนเดอร์สันเออไม่เดี๋ยวนะ
เป็นสันเหรอ
เนนั่นนั่นอันนั้นน่าจะนามสกุลเดี๋ยวนะ S T E V E N
สตีสตีเวนสตีเวนแอนเดอร์สัน
สตีเวน สตีเวนแอนเดอ
สตี
สตีเวนแอนเดอร์สัน
ร์สัน
กระจอก
นูบ
สตีเวน
สตีเวนนูบ
สตีเวนแอนเดอร์สัน
โอ้
นาย
is
โห
มีอะไรจะ
gay
ผมว่าผมได้ยินเสียง เสียงมันแหละไม่ใช่เสียงคุยนะสตีเวนแอนเดอร์สัน
คิดเหมือนกัน ผมก็คิดเหมือนกันว่านี่เสียงบางอย่าง
Hello
สตีเวน
ใช่ผมได้ยินสตีเวนเจอร์
เขาคงไม่ทะลุประตูหรือถีบประตูเข้ามาหรอกเนาะพี่เนาะ
โอ้โห
<laughs> เอาไงดีวะเดี๋ยว
<chuckles>
จริงๆอาจจะ
ผมไปเช็คกล้องดีกว่าผมต้องเช็คกล้องอ่ะ
อาจมันอาจจะไม่ได้อยู่ห้องนี้ก็ได้แต่ว่าเรามาอยู่ห้องนี้มันก็เลยตามมาฆ่าเรา
ไอ้ activity มันพุ่งขึ้นมาแล้วตอนนี้สูงมากว่าอยู่แถวนั้น
อืม
โอเคเฮ้ยสีแดง
อ่า
อะไรวะน่ะ
ฮัลโหล
บนพื้นเออบนพื้นสังเกตดูฉากดูหน่อยไอ้ตรงเอ่อเกลือมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
สีแดงอะไรอ่ะ เกลือเหรอ
ไม่ไม่คิดว่าไม่
อ๋อมี ที่มีทิ้งไฟฉายไฟฉายกระพริบด้วยไฟฉายสีไฟฉายกระพริบสองอันเลย
จี้จี้
เอาละเอาละ
น้องคิดมากน้องไม่มีหรอก
อืม
คือที่เป็นสีแดงอะเพราะว่าทิ้งไฟฉายส่องลายนิ้วมือไว้
งั้นเหรอเนี่ย
อ่าผมว่าไม่รอดแล้ว
พี่มันกระพริบเรื่อยๆเลย
ผมมั่นใจว่าไม่รอดแล้ว
แล้วตอนนี้มันกระพริบรัวๆเลยเนี่ย
Sanity ไอโตสิบห้าโอ้โห มัน ultimate มาก
ใช่
ไอโตะไอโตะ
พี่พี่พี่
ผมมั่นใจว่าไม่รอดแล้ว
อันตราย
พี่ Get out get out get out get out No
โอ้โหภาพ
น้องเป็นโซล่าน้องเป็น
พี่พี่เราไปกันมะ
ไปเลี้ยวขวาใช่ไหมพี่นิว
อ่า ไปไหน
อ่ะออกกลับ
ผมผมกำลังจะมาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นกลับมาก่อนกลับมาก่อนคุณนิว
จ้ะ
ผมสงสัย
ว่า
ถ้าตอนเราตายเนี่ยแล้วเราเดินเดินอยู่เจอเหมือนควัน
เราก็ไม่พูดได้ไหมอะพี่ตกเราเปิดทิ้งไว้อะ
เจอเหมือนควันเขียวๆเล็กๆเนี่ยมันหมายความว่าไง
น่าจะมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้
อ่า
อ๋อ โอเค ห้องข้าง
ห้องข้างๆอ่ะ
ๆห้องข้างหนักกว่า โอเค โอเค ทุกคนมาห้องข้าง
ก็คือโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวเอา Hello How are you ไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออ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 
ตอนเอาไป
เอาหนังสือไปน้องหนังสือหนังสือ
เฮ้ย เดี๋ยวนะมัน
โอ้โห
ห้องข้างจริงป่ะเดี๋ยวนะหรือว่าข้างหน้าวะนะ เออ ห้องข้างจริง โอเค
เสียงอะไรวะ
โอ้
เสียงแว้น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 
เสียงอะไรอ่ะ
เฮลเอ้ยเดี๋ยว Hello where are you มันถ้ามันไม่ขึ้น
เช็คอะไร
detect เลยนี่หมายความว่าไง
อุปกรณ์
ไม่ไม่ใช่
อุปกรณ์
น่าจะไม่ใช่ not detect ไม่ว่าไม่ใช่
คือมันมันไม่ได้เขียนเลยไม่ได้เขียนเลยอ่ะมันยังขึ้น
อุปกรณ์
เอฟ เอ็ม อยู่
แปลว่าแปลว่าเจ๊งเอาอ่าอ่าทิ้งแล้วก็เก็บใหม่
อุปกรณ์เช็ค
Hello
เออกระพริบกระพริบ
ผม
อ่า
อ้าว
น้ำโอ้
โอ้ โอ้
ไม้กางเขนแล้วล่ะไม้กางเขนไม้กางเขนไม้กางเขน
โอ้
มาแล้วมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ววิ่งวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งไปวิ่งไป
ไม้กางเขน ไม้กางเขนนะโม
ทางไหนวะไหนวะไหนวะ
สัมมา
มันวิ่งทางไหน ผมได้ยินเสียงเท้า โอ้โห เห็นแล้วแล้ว
นะโม
ใครตาย ใครตาย
เอือ
ไม้กางเขนไม้กาง
เออไอโตโอ้โห
ไม้กางเขนนะเว้ยโซล่า
เฮ้ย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 
ไม้กางเขน
อุ๊ยสไลด์สไลด์
ผมตามผีได้ผมเดินตามผีได้
สไลด์ผีสไลด์
ผีสไลด์
โซล่าอยู่ไหน
ผีสไลด์ ผีสไลด์ใช่ เห็นผี
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ห้องนี้จริงอยู่ห้องนี้จริง
พี่เราเราเราทำไงดีอะ
ห้อง
ฮะ
ห้องนี้ไอโตฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้จริงคือคือเห็นชัดเลยมันสไลด์กลับเข้าไปในห้องมันน่ะ
อ้าว
ตอนแรกมันไล่หนูแล้วมันก็ไม่ไล่พี่โตตึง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 
ก็ไอโตอยู่ล่างท้ายอ่ะ
มันน่าจะเรียงตาม sanity sanity แหละผมว่าไอ
มันเดินดังมาก
อืม ใช่ โอเค นี่ไงสามสัญญาณ Hello where are you How old are you นี่ไงเสียง
เฮ้ย เฮ้ย
ชัดเจน โอเค กลับ
ทำไมของผมมันไม่ตอบอ่ะ
โอเค
ไม่รู้เหมือนกัน
พูดตั้งนาน
งั้นสปีดงั้น spirit box ใช่ไหม
ใช่ spirit box อันนี
เดี๋ยว้กลับรถก่อนนะเอาไง
โอเค เออเออกลับรถก่อน
มีอะไรอีกอ่ะเฮ้ยมันเสียงเดินอ่ะเสียงเดิน
ไม่ไม่พี่พี่
ไม่ไม่มันแปลว่าเสียงเดินแปลว่าผีมา อย่า อย่า
อย่าอย่ามันจะตึงตึงตึง
ไปรถไปรถไปรถเลย
นี่มันเสียงเดินเท้ามันถึงเดินเท้า
เออเออ เสียงเดินพวกเราใช่ อย่าไปคิดมาก นี่ก็ขาตั้งพวกเรา
ขาตั้งพวกเราเหรอขาตั้งผีเปล่า
หนูได้ยินตึงตึงจริงเมื่อกี้ไม่จริงหนูต้องเอาไข่ต้มแน่ๆมันไม่ใช่ความจริงหนูหนู
<laughs>
โอ้โห
ว่าหนูหนูแบบอืมนั่นแหละ
อืมอืมทั่วไปปกติ
ประตู ประตูประตูประตูเปิดมาเปิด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 
โอเคเปิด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  ดูกล้องดิหวังว่ากล้องจะเห็นได้อย่าง
เออ
เปลี่ยนกล้องยังไงเนี่ยพี่เมาส์เหรอ
เอ้าไม่ได้เปิดกล้องเหรอ ชิบหายแล้ว
อ้าว
เอ้าวางไว้ลืมเปิด
เออ
อ้าว
โอ้โห คุณนิว
เหลือหกคู่
สมองคุณนิวนี่อันตราย
เดี๋ยวนะเอิ่มเป็นไปได้สองตัวคือเวทเวทกับแม
ค่ะ เอาเหรอ
fingerprint ไม่ก็ ghost orb อะ fingerprint ได้เช็คคนนั้นเมื่อกี้ปะ
มันไม่มีอะไรเลยอะ หนูสแกนแล้วอะ
ในเมื่อเรา
เอางี้ผม ผมจะสตาร์ทชีตตัวเองน้องบันนี่สู้ก็ฝากเขียนทุกอย่างในตอนนี้ไฟฉายอยู่ไหนไฟฉายม่วงอะ
ตอนนี้
อ่าไฟฉายม่วงหนู หนู หนูโยนให้แล้วกันอะ
โอเค ถ้าผมตาย part ที่แล้วด้วย
โอ้โห
พี่คะ เอาไม้กางเขนไปด้วย
<laughs> โอเค
ไอ้กางเขนเมื่อกี้ผมตาย
เอาไอ้เขตไปด้วย
กับไม้กางเขน
ไหนอยู่ที่ศพไอ้ตัวด้วย
อ้าว หนูโยนไปแล้ว หนูโยนไปนี่ ๆ ๆ อยู่นี่ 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 ข้างหลังพี่ พี่พื้น
โอเคโอเค
ไม่แต่ผมถือไม้กางเขนเลยนะตายอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
<chuckles> เอาไม้กางเขน
ไม่ช่วยอะไรเลย
เดี๋ยวนะ ไปใช้
เอ๊ะเดี๋ยวนะคุณนิว
ว่า
กล้องกล้องเปิดอยู่
กล้องมันบั๊ก
ผมมา ผมมาดู
บั๊กได้บั๊กได้
โอ้โห
มันไม่ขึ้นไง
เฮ้ยเสียงเดินเดี๋ยวตอนเนี้ยผมอยู่ที่ห้องนั้นน่ะแล้วก็ยืนรออยู่แล้วก็ได้ยินเสียงเดินตุ้มเลย
อ่า
ผมว่าผีโซล่า
โอเค ผีน่าจะ
เฮ้ยสัญญาณสัญญาณขึ้นถึงเลขสี่
น้องมันนี่บอกพี่นะถ้าเกิดว่าสัญญาณมันเริ่มเริ่มแปรปรวนอะ
เฮ้ยข้างหน้านั่นใครไอ้โซล่าไอ้บ้า
ตกใจนึกว่าผี
ก็ใช่ไงก็ฉัน
<chuckles> เหลือเหลือศูนย์แล้วค่ะ ศูนย์ยาวเลยศูนย์ยาวเลย
ฉันยืนฉันบอกว่าฉันเฝ้าไอ้ห้องนี้อยู่
โอเคโอเค
ไม่ตั้งแต่ออกมาจากห้องกับพี่นิวคิดดูผมส่องพี่นิวอยู่ไงแล้วแม่งไป
เอ่อ โอเค
เออ
เปิดกล้อง
ส่องส่องให้พี่นิวเร็วสเกลสเกล
โอ้โห
ใช่ผีสเกลมีหก
ดูกล้องใหม่เด้มีสิบหกไหมตอนนี้น้องบันนี่สิบหกยัง
หกค่ะ หก หก
สิบสิบหกไอไอไอจอสิบหกยัง
ถึง หก ค่ะ หก
หมายถึงว่ากล้องนะ
กล้อง
กล้องวิดีโอ
อ๋อ ๆ ๆเห็นแล้ว
ก็เรียวเปิดหรือยัง
เปิดแล้วผมเปิดแล้วมีเปิดมันดูภาพได้ไหม
เมื่อกี้เสียงเท้าหน้าห้องพี่นิว
โอเคโอเคผมถอยมา
ไม่เห็นอะไรในกล้องเลยค่ะ ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรอสัญญาณออกก่อน
ผีตัวนี้ดุเป็นบ้า
อ่าเปิดไฟฉายโอเค รอยนิ้วมือ รอยนิ้วมือ รอยนิ้วมือ
หลังประตู เฮ้ยเสียง สลาได้ยินไหม
ได้ยิน
นี่โอเคชัดเจนมือมี
ชัด โอเค
fingerprint fingerprint กลับบ้าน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 
กลับบ้านมา
อินโอเค
ราดหรือเลดสักอย่างแหละ
พี่นิว
กำลังมา
เลย
หนูรอพี่
ครับผม
ตอน
เปิด
พี่ที่ท่ามาทุก
นี้
เปิด
วัน
ตอน
ประตูไว้
เลยนะ
นี้
เปิดประตูไว้
ตอนนี้เฝ้า
หนูเปิดแล้ว
เปิดค้างไว้เลยมันจะปิดประตูได้
ผีก็เดินเดินตามหลังเฝ้าว่ามีอะไรเดินมีอะไรไม่ชอบมาพากลตามหลังมาด้วย
โอ้เปิดดีขอบคุณครับ โอเคกดชื่อกันนะเดี๋ยวเพิ่งไป โอเค
หนูปิดประตูให้
ปิดประตู
อ่า fingerprint โอเคราดเรียบร้อย
ราด
รอสอง
เออผี
ขอโอ้โหเสียทุกคนที่ตายไปด้วยนะผม
เอา
ผีปิดประตูรถไม่ได้ปะโทษแย่
ลาก่อนพวกเราทำดีแล้ว
เออ
ขอบคุณมากๆที่สละชีวิตไปให้
พี่ดู เราอยู่ด้วยกั
แชกกี้จะไปดูด้วยกันนะผมดีมาก
น
เฮ้ย
ค่าสมองพี่นิวเหลือศูนย์พอดี
สูเลยแล้ว
ศูนย์
yes
อ้าว
เย้ ด้วยพลังแห่งไข่ต้มจงสถิตอยู่กับเจ้า
ดุ โอ้ดุมากๆผีรอบนี้ดุมากๆไม่
เออ
มันมีภาพหนึ่งเนี่ยแบบขาวโพลนเลยคือเป็นภาพตอนเป็นผีแน่ๆ
เอ๋
ตอนตาย
ใครถ่ายไว้
ผมเห็นหน้าลุงชัดมากหน้า
โอ้
<chuckles>
เออเป็นหน้าเลย
ผมเห็นหน้าลุงชัดสุด
คือ
ยินดีด้วยคุณเจอผีเต็มเต็มจอ
คือแบบ ไม่เคยเจอผีที่แบบภาพชัดขนาดนี้
คือแบบคือแล้วตอนนั้น
มีคนบอกว่าทำไมไม่มาห้องข้างๆ
ภาพ
อยู่ห้องข้างๆ
แบบ เป็นล่ายันห้องข้าง
คือแบบ
ๆ เลยน่ากลัวมาก
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นกันแล้วก็รับชมกันครับผม
<giggles>
มีอะไรปิดท้ายส่งท้ายแต่ละคนไหม
ๆอ่า อ่า
อืมผมนี่จำหน้าลุงไว้เลยจะจำหน้าลุงไว้ขึ้นใจเลย
อืม โซล่ายืนจ้องอะไรเนี่ย
อยากเห็นหน้าลุงเก็บไว้
ตกหลุมรักแม่รุ้งแน่เลย
ถ่ายเขาเรียกอะไรถ่ายอินเสิร์ตเออ
อ๋อ
ช่องนี้ไม่มีอะไรเอาอินเสิร์ต
อาชีพ อาชีพโซลาร์เนี่ย อินเสิร์ตหน้าผีไกลๆ
<chuckles>
ดีงาม
เล่นเล่นเกมเนี่ยเห็นภาพไหนถูกใจก็จ้องจ้องทำอินเสิร์ต <laughs>
ทำปกทำปก โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนรับชมครับ ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย さよなら
ไปค่ะ